1 2 3 4 5 6 7สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของจิง babyjingko นะคะ วันนี้จิงกลับมาพร้อมกับคลิปแกะกล่องสุ่มอีกแล้ว ก่อนหน้านี้จิงมีแกะตัว Bestie Box ไป แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยทาง Bestie Box เขาเปลี่ยนเป็น Her Box นะคะ ซึ่งเขาก็จะเป็นกล่องสุ่มไอเทม beauty แบบนี้นะคะ อันนี้จิงยังไม่ได้แกะอะไรเลย ก็ในคลิปนี้เนี่ยนอกจากจิงจะมารีวิวของที่ได้จากกล่องสุ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะมาช่วยคิดคอนเทนต์จากของที่ได้ในกล่องด้วย เผื่อใครกำลังอยากเป็นบล็อกเกอร์อย่างเงี้ยอาจจะอยากได้ไอเดีย ฉะนั้นเดี๋ยวจิงจะช่วยไล่ให้เลยว่าเราสามารถทำคอนเทนต์อะไรจากของที่ได้บ้าง ก่อนอื่นเดี๋ยวจิงจะอธิบายก่อนว่าบริการกล่องสุ่ม Her Box เนี่ยเขาจะไม่ใช่บริการการสุ่มแบบมั่วๆ หรือว่าเป็นของที่ทุกคนได้เหมือนกัน เพราะว่าตอนที่เราสมัครเนี่ยเขาจะให้ทำแบบสอบถามสั้นๆเกี่ยวกับผิวเรา เพื่อที่เขาจะได้ค้นหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวเราจริงๆ ซึ่งขั้นตอนการสมัคร Her Box จะง่ายกว่า Bestie Box อันเก่านะคะทำแป๊บเดียวเสร็จไม่สับสน หน้าตาคำถามจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เลือกอันที่เป็นผิวเรา เขาจะมีแพ็กเกจให้เลือกเป็น 1 เดือนกับ 3 เดือนนะคะ 1 เดือนจะราคาอยู่ที่ 399 บาท ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเป็นการสมัครสมาชิก 1 เดือน แล้วพอจบ 1 เดือนเนี่ยก็จะไม่มีการต่ออายุสมาชิกอัตโนมัตินะคะ ส่วน 3 เดือนเนี่ยก็คือจะเป็นสมาชิก 3 เดือน ได้ของต่อเนื่อง 3 เดือน ราคามันจะคุ้มกว่าเพราะว่า 3 เดือนเนี่ยจะอยู่ที่ 999 บาท ก็คือตกเดือนละ 333 บาท ซึ่งทั้ง 2 แพ็กเกจเนี่ยก็คือส่งฟรีนะคะ แล้วก็จะได้ไอเทมเดือนละ 5 ชิ้น มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ เดี๋ยวจิงจะมาแกะกล่องนี้ คือเนี่ยจิงก็คือ no idea เลยว่าจะได้ของอะไรบ้าง แต่ในเว็บเขาก็คือจะมีเขียนอยู่นะว่ามีแบรนด์อะไรบ้าง นี่นะคะ หน้าตากล่องจะเป็นอย่างนี้ รู้สึกตื่นเต้นอะ เปิดมาปุ๊บเขาจะเขียนว่า Hi lady, it's time to start your beauty journey ทุกวันนี้เครื่องสำอางและสกินแคร์มีให้เลือกเยอะมาก จริงๆ แล้วมันไม่ง่ายเลยที่จะเจอผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเรา แต่การค้นหาที่ว่ายากมันจะง่ายขึ้นด้วย Her Box กล่องสุดพิเศษ ที่พร้อมให้คุณสนุกกับการทดลองค้นหาผลิตภัณฑ์ที่ใช่สำหรับความสวยที่หยุดไม่ได้ อันนี้จริงก็ไม่รู้ว่าจะได้ของอะไรบ้างอาจจะให้คนดูดูก่อน จ้า ขออนุญาตนับไอเทมที่ได้ก่อน 1 2 3 4 5 6 เอา 7 แบรนด์แรกที่ได้จะเป็นของ BY นะคะ BY จริงเคยรีวิวตัวลิปสติกเขาไป อันนี้เขาให้ไอเทมมาตั้ง 3 อย่างเนี่ย มีตัว BBCC Matte Mascara แล้วก็มีแอลกอฮอล์เจล ต่อมาจะเป็นมิลเล่นะคะ อันนี้เป็นตัว My Little Pony Natural Green 3 Plus Serum PK Acne Expert Bright นะคะ Skincare เคลียร์รอยสิวฝ้ากระ ส่วนอันนี้จะเป็นโทนเนอร์ของ Laneige นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกันแดดของ Juve นะคะ ตัวนี้จริงชอบมาก คือในกล่องนึงเนี่ยเราจะได้ผลิตภัณฑ์ขนาดทดลอง 5 ชิ้นนะคะ อันนี้คือตามที่เขาบอก แต่ว่ารอบนี้ทาง BY เขามีของมาให้ 3 ชิ้น ฉะนั้นของในกล่องก็เลยรวมกันได้ 7 ชิ้นนะคะ และอย่างอันเนี้ยมันไม่ใช่ขนาดทดลองอะมันคือไซส์จริงเลย คือส่วนตัวจริงคิดว่ามันดีตรงที่เรามั่นใจว่าเราจะได้ของแท้ทุกชิ้นนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาเราซื้อของ pre-order อย่างเงี้ย แล้วแม่ค้าอาจจะให้ของแถมมา หรือว่าไปซื้อตามแบบร้าน ขายเครื่องสำอางที่แบบตั้งอยู่เงี้ยบางทีของแถมที่เขาให้มามันอาจจะเป็นของไม่แท้หรือว่าของหมดอายุก็ได้ แล้ว product บางตัวอย่างเงี้ยเราอาจจะสนใจแต่ว่ายังไม่อยากซื้อไซส์เต็มมาเพราะมันราคาแพงก็สามารถลองจากในกล่อง her box ได้เลย และถ้าถามว่าในกล่องเนี้ยเราทำคอนเทนต์อะไรได้บ้าง มาเดี๋ยวเราจะไล่ให้ฟังเลย คืออย่างกล่องเนี้ยคอนเทนต์แรกก็คือแกะกล่อง แกะกล่องเนี่ยเราสามารถทำได้ทั้งวิดีโอลง YouTube หรือว่าทำเป็นรูปลง Twitter ลง IG ลง Facebook Page ก็ได้ รอบนี้จริงได้เมคอัพ2อย่าง ซึ่งเมคอัพเนี่ยอันนี้ก็เป็นไอเทมใหม่เราอาจจะไปทำเป็นเมคอัพลุค1ลุคก็ได้ ซึ่งลุคนั้นเนี่ยเราก็สามารถทำได้ทั้งคลิป แล้วก็ทำได้ทั้งรูป หรือว่าเราอาจจะทำคลิปรีวิวตัวรองพื้นอันนี้ทำเป็นรูปลง Twitter ลงเพจอันนี้ก็ได้ แล้วก็สามารถทำคอนเทนต์แบบไปเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่น ส่วนมาสคาร่านี้ก็คือรีวิวมาสคาร่าทำเป็นคลิปหรือทำเป็นรูปก็ได้เหมือนกัน เนี่ยอย่างรองพื้นอย่างเงี้ยเราก็แกะมาใช่ไหมเราก็รีวิวว่าเนื้อเขาเป็นยังไง ทาบนผิวแล้วเป็นยังไง ทดสอบระหว่างวันอะไรเงี้ย อาจจะแบบสวอชทำลุคแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป เวลารีวิวมาสคาร่าอย่างเงี้ยเราก็สามารถ ถ่ายทั้งตา ถ่ายทั้ง total makeup look อะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน และอย่าง 4 ตัวเนี้ยคือเขาก็จะเป็นทั้งสกินแคร์แล้วก็มีกันแดด เราก็สามารถทำคอนเทนต์รีวิวแยกแต่ละตัวได้ อันนี้ก็คือได้ 4 คอนเทนต์แล้ว แบบรีวิวกันแดด รีวิวโทนเนอร์ รีวิวเซรั่ม รีวิวสกินแคร์ ซึ่งอย่างที่บอกคือคอนเทนต์เราสามารถทำเป็นทั้งคลิปทำเป็นทั้งรูปก็ได้ หรือกันแดดอย่างเงี้ยเราก็เอาไปใส่ในคลิปแต่งหน้าก็ได้เหมือนกัน โทนเนอร์อย่างเงี้ยก็อาจจะถ่ายทั้งรูปทั้งวิดีโอรีวิวว่าเออใช้แล้วเป็นยังไง รู้สึกยังไง ส่วนพวกสกินแคร์อย่างเงี้ยก็สามารถทำเป็น before after 7 วัน นี่นะคือถ้าไม่รวมตัวแอลกอฮอล์เนี่ยเราก็คือมี product อยู่ 6 ชิ้น 6 ชิ้นเนี่ยก็คือ 6 คอนเทนต์ ซึ่ง 6 คอนเทนต์เนี่ยสามารถแยกเป็นทั้งรูปทั้งวิดีโอได้ ก็รวมทั้งหมดแบบ 12 คอนเทนต์ คือมันเยอะมากเลยนะ แล้วก็รวมคลิปเปิดกล่องอะไรอย่างงี้อีกกับรูปก็เป็น 13 14 14 คอนเทนต์แล้วมันเยอะมาก ก็ถ้าใครอยากเป็นบล็อกเกอร์อย่างเงี้ยสามารถทำคอนเทนต์จากของที่มีอยู่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นของไซส์มินิอะไรอย่างงี้หรือว่าเป็นของไซส์เต็มมันทำได้หมด อ่ะเดี๋ยวจิงก็จะสรุปให้ฟังอีกรอบนะคะ คือกล่อง her box เนี่ยเขาจะมีบริการสมัครเป็นรายแพ็กเกจ1 เดือนกับ 3 เดือน ซึ่ง 1 เดือนเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 399 บาท ก็คือเป็นสมาชิก 1 เดือนได้ของ 1 เดือนก็คือ 1 กล่องนี้ ส่วนถ้าใครสมัคร 3 เดือนมันจะอยู่ที่ราคา 999 บาท ก็เท่ากับว่าได้กล่องนี้ติดต่อกัน 3 เดือน ก็คือเดือนละกล่องได้ทั้งหมด 3 กล่อง จะตกอยู่ที่กล่องละ 333 บาท คือมันจะเป็นบริการสุ่ม beauty product ที่เหมาะกับผิวเราจริงๆ ตามที่เราทำแบบสอบถามไปเลย มันไม่ใช่การสุ่มมั่วๆ ที่แบบเอ้ยทุกคนได้ของเหมือนกันหมด แล้วเราก็จะได้ลุ้นของข้างในนะคะเผื่อใครอยากเป็นบล็อกเกอร์อย่างเงี้ย การสมัคร her box ก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกัน เพราะว่าเราได้ของหลากหลายจริงๆ ก็ยังไงถ้าใครสนใจเดี๋ยวจิงใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็เข้าไปสมัครกันได้เลย โอเค และนี่ก็เป็นคลิปรีวิวแกะกล่องสุ่ม her box ของจริงนะคะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย